คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลทูเดย์ไลฟ์นะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกเนี่ยเรียกได้ว่าสุดมันจริงๆนะครับมี สาม คู่ทีมใหญ่ให้เราได้ติดตามเชียร์กันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่าเรือ บี จี ปทุมยูไนเต็ดหรือจะเป็นคู่บิ๊กแมตช์อย่างแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดี๋ยววันนี้เราจะไปวิเคราะห์คู่บิ๊กแมตช์กันครับคู่นี้นะครับต้องบอกว่าแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับเล่นในบ้านอยู่อันดับสามอันดับสองของตารางส่วนบุรีรัมย์นะครับเป็นจ่าฝูงไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกในปีนี้แล้วมีคะแนน นำหน้าอย่างแบงค็อกเนี่ยถึงเก้าคะแนนเลยเรียกว่าห่างชั้นมากๆฟอร์มล่าสุดนะครับก็ต้องบอกว่าบุรีรัมย์น่าทำได้ดีเลยนะครับสามารถเอาชนะ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยมาได้หนึ่งประตูศูนย์ส่วนแบงค็อกนะครับนัดล่าสุดเนี่ยออกไปพ่ายแพ้ให้กับ บี จี เนี่ยหนึ่งประตูต่อศูนย์ต้องเรียกว่าตอนนี้นะครับอันดับสองอย่างแบงค็อกนะครับตามหลังบุรีรัมย์จ่าฝูงเนี่ยถึงเก้าคะแนนเลยถ้าวันนี้นะครับแพ้เนี่ยครับต้องบอกเลยว่าฤดูกาลนี้คงจะต้องยกแชมป์ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วครับเพราะว่าถ้าแบงค็อกนะครับแพ้นัดนี้ทำจะทำให้บุรีรัมย์นะครับฉีกห่างอันดับสองเนี่ยไปถึงสิบสองคะแนนเลยผมมองว่าวันนี้เรทราคานะครับบุรีรัมย์เป็นต่อเนี่ยครึ่งควบลูกมองว่าแบงค็อกนะครับจะสามารถยันเสมอบุรีรัมย์ได้เพื่อต่ออายุการลุ้นแชมป์ต่อไปนะเพราะว่าถ้าวันนี้ถ้าแพ้เนี่ยครับหมดลุ้นแชมป์อย่างแน่นอนมองว่าแบงค็อกนะครับจะเน้นผลการแข่งขันจะเล่นแบบรัดกุมจะสามารถยันเสมอที่บุรีรัมย์นะครับช่วงนี้กองหน้าต้องบอกว่าตัวนักเตะต่างชาติไม่ว่าจะเป็นบิสโซลี่คริสปิมเนี่ยกำลัง top form มากๆมองว่าแบงค็อกนะครับจะมาเน้นเกมรับเป็นพิเศษแล้วจะยันเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้มองว่าอย่างน้อยถ้าแพ้หูขาดข้างเดียวแพ้ไม่เกินสองเล่นในบ้านไว้ใจแบงค็อกยูไนเต็ดได้นะครับวันนี้หนึ่งตัวชัวร์หน้าช่องครับชี้ไปที่แบงค็อกยูไนเต็ดจะไม่แพ้บุรีรัมย์อย่างแน่นอน